Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game วู้ฮู้ก็กลับกันมาอีกแล้วนะเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับของวันนี้ <laughs> เออกลับมาอีกแล้วอ่ะเบื่อกันไหม <laughs> เอออย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับอืมก็เกมมันสนุกนะครับสำหรับคนที่เล่น Jurassic World ด้วยกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้เล่นก็ดูได้นะครับแล้วก็โหลดมาเล่นสิสนุกดีนะเชื่อผมสินะแต่แรกผมก็เล่นเกมอื่นนะครับเล่นเยอะเล่นแยะเล่นอะไรกันไปหมดนะครับแล้วก็ไงอะเข้ามาติดเกมนี้แหละ <laughs> มันสนุกดีอ่ะแล้วน้องๆ เอฟ ซี แต่ละคนก็น่ารักด้วยนะครับ นะคอมเมนต์กันอะไรกันนะครับเป็นกำลังใจช่วยกันนะครับซึ่งกันและกันนะผมรู้สึกดีมากเลยเกมนี้ <laughs> กะจะทำสักหกร้อย อี พี นะครับไม่รู้จะมีคนอยู่ดูถึงหรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่พูดเล่นนะพูดจริงนะครับเรื่องของเรื่องนะครับอ่ะตรงนี้นะครับน้องๆก็บอกว่าเออได้เปิดจดหมายแล้วนะครับคลิปที่แล้วผมไม่ได้พูดไงพูดคลิปนี้แล้วกันอ่ามันก็จะปลดล็อก เพราะเขาไฟนะครับ <laughs> เจ้าทุยของเรานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูฉันขี่เจ้าทุยวิ่งลุยท้องนาอุ้ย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 เอ้ยเจ้าทุยอยู่ไหนวะนี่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 มันปลดล็อกนะครับอืมอย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยนะครับของผมมันก็ปลดล็อกแล้วนะครับก็มีราคาซื้อเป็น ดี เอ ม่วงนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ <laughs> เป็นวิบวับตัวแรกของผมเลยนะที่ปลดล็อกนะครับ ซึ่งวิบวับผมก็มีเยอะมากอะดูสิเห็นไหม <laughs> ผมก็มีเป็นบางตัวแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับเรื่องของเรื่องนะครับอืมก็ได้มีตัวเดียวอ่ะมามาต่อกันเลยนะครับเผื่อผมจะได้การ์ดทองอีกสักใบหนึ่งนะครับก็ตัวที่อยากได้ก็คือเมกาโลดอนนะครับถ้าไม่ได้เมกาโลดอนก็ขอเป็นแอมโมไนท์ก็แล้วกันนะครับอืมแล้วตัวอื่นนะอยากได้ตัวไหนวะดูสิอยากได้ตัวเขียวๆอ่ะอยากได้ตัวนี้นะครับยังไม่ได้เลยเนี่ยเนี่ยเขียวๆเนี่ยครับอ่าไปอยู่ในอันดับที่สองนะครับจากจากซ้ายมืออ่ะ <laughs> อยากได้มากเลยอ่ะมันสวยอ่ะคือเรื่องความสวยอ่ะไม่ได้คนเรามันต้องแฟชั่นอ่ะมันต้องเก๋ไก่อ่ะเออพูดง่ายๆนะ <laughs> อ่ะไปลุยกันเลยดีกว่าสู้บนบกมานานแล้วขอฉันระเบิดศึกในน้ำมั้งเถอะ <laughs> ก็ผมจะเอาเป็นตัวนี้ไปก็แล้วกันนะครับอืมแล้วก็ไม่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 เอาตัวนี้เอาตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้นะครับโอ้แค่นี้ก็พอแล้วฝาดล้างได้ทุกตัว <laughs> อย่างกับมหันตภัยร้ายในน้ำโอเค <laughs> เจอปลาหน้าแมวน้ำอีกแล้ว <laughs> ชอบตัวนี้จริงๆเลยแต่ยังไม่มีนะปลาหน้าแมวน้ำนะเราจะทำยังไงดีวะ อ่าข่มฝันคู่ต่อสู้ <laughs> ป้องกันไว้ก่อนไงข่มฝันคู่ต่อสู้ <laughs> แข็งไว้ นะ แข็งไว้นะครับโอเคทำอะไรละฉันไม่ได้หรอกฉันอึดทนอมตะ <laughs> ดูดูปากของฉันซะก่อน นี่มันสมอเรือชัดๆเมื่อในเมื่อในอดีตนี่ มีคนไม่ได้อยู่ในยุคนั้นไม่มีคนนะครับเออคนน่าจะแบบว่า ไปขุดพบฟอสซิลไงเออแล้วเฮ้ยอันนี้ถ้าเราเอามาใช้แบบ หยุดเรือไงหยุดเรือจอดเรือเนี่ยมันจะต้องดีมากแน่ๆนะครับ <laughs> อะไรประมาณนี้นะเอาเอาจะตีเขาแล้วยังใจเย็นอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีใจเย็นอ่าเดี๋ยวมันโจมตีแน่ๆนะครับ <laughs> เอ้าอย่างนี้มันก็ไม่ได้โจมตีสิโอ้ยได้โจมตีแน่มันมีต้องห้าแล้วนะครับเฮ้ยตะกี้ขัดขาสักหนึ่งเราก็ไม่ตายนะครับ เอ้า จัดการมันสมอเรือ <laughs> โอ้ยได้โจมตีอะเอาสมอให้มันกินหนีโอ้โหแฝงไปแล้วแฝงไปแล้วเอาเซ่มันมีหกนะครับ ตายแช่ <laughs> กูตายแน่นอนโอ้โหโจมตีห้ารู้มากตายผม <laughs> ป้องกันหนึ่งก็ดีอ่ะ <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสมอเรือก็ตายไปแล้วนะครับ มาเจองูเขียวหางไหมหน่อยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามต้องโจมตียันสี่เลยเหรอแล้วเก็บไว้สี่นะครับ ตายซะ <laughs> น่ารักไปแล้วมึงตายซะ <laughs> โอ้โหหน้าเหมือนแมวน้ำชิบหายเลยเอ้ยนี่มัน ไอ้นี่ป่ะจิ้งเหลนมีกระดองโอเค <laughs> อุ้ยห่างมันก็ มันเป็นต้มนะมันเป็นต้มเห็นไหม นี่มึงผสมแองกิโลซอรัสมาด้วยใช่ไหม <laughs> ตายซะนี่ผสมแองกิโลมาด้วย ถ้าไม่โจมตีก็ต้องมีสภาพเป็นอย่างนี้นะครับเฮ้ยอยากได้จิ้งเหลนตัวนี้จังเลยโอ้ย เท่ หล่อ หน้าตาดูดี กัดผมผมไปแล้วนะครับ พันแปดแน่ <laughs> แต่ฉันเตรียมปะการังมาให้แกแล้ว <laughs> โอ้โจมตีสามก็พอแล้วแต่ว่าไหนๆก็ได้ได้แล้ว โชว์ไม่ตายในโลกปะการัง <laughs> ว้าวได้ครับพ่อ จะกลายเป็นเลยใช่ไหม ว้าย ตับ เรียบร้อย โอ้โหปะการังเก่งจะจัดเลยลูก <laughs> วู้ เจ๋วแจ่มไปเลยอ่ะ <laughs> แค่ยกแรกก็น่านเห็นไหมผมรู้แล้วว่ามันจะต้องเปลี่ยนไงเรื่องของเรื่องนะอืม ตึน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  เฮ้ยไม่ได้ถ้าเอาประชากรพวกนี้ไปเดี๋ยวหมดนะครับผมเอาตัวนี้ไปแล้วกัน คงพอไหวแล้วแหละคงพอคงพอได้นะครับอ่าถูๆไถ่ๆทีๆไปเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ ไปเลย ไม่น่ายากอ่ะ <laughs> เจอไอ้ปลาปากไปหน้าครบอีกแล้วโอ้โหดูดิ เออเป็นตัวที่อัปรักษ์และน่าเกลียดที่สุดแต่ผมอยากได้ที่สุดในบรรดาสัตว์น้ำเพราะว่าดูดิมันน่าเกรงขามมากอ่ะนี่ขนาดมันเวลสิบสองนะ ถ้าเกิดมันเวลสี่สิบนี่มันจะเป็นยังไงดูดิโอ้ยน่ากลัวจะจัดเวลาอ้าปากหูแม่งสยองขวัญจะจัดเลยนะครับ เฮ้ยเราเราเราแพ้ธาตุนี้นะถ้ามันเปลี่ยนตัวมานี่ ไม่ตายไม่ตายเปลี่ยนตัวมาก็ไม่ตายเต็มที่ก็มีห้าร้อยอ่ะมา <laughs> มาเลยน่าเปลี่ยนตัวจริงๆด้วยนะครับมีห้าร้อยจริงด้วย <laughs> มาเลยมันมีแค่หนึ่งนะครับ อืมป้องกันหนึ่งสองก็พอตาหน้ามันมีสาม อ่าป้องกันกลัวเหมือนกันดิป๊อตเหมือนกันดิเอาดิมาเลยทีนี้เลือดผมไม่ลดด้วยอ่าเหลือไว้หนึ่งด้วย <laughs> มีการเหลือไว้หนึ่งด้วยอ่ะ ผมมีสี่นะครับอ่าตาหน้าเดี๋ยว จะสามเป็นสี่นะครับผมจะป้องกันหนึ่งสอง สามนะครับเหลือไว้หนึ่ง อันแน่มีสี่เห็นไหม <laughs> ผมตัวปกติอะผมพูดมากไงผมก็เลยไม่ค่อยดู stack นะครับผมสุดส่วนมากที่ผมแพ้เนี่ยถ้าผมเล่นคนเดียวอะผมจะไม่แพ้เท่าไหร่นะพูดเลยนะไม่ได้ไม่ใช่ว่าเก่งแต่ว่าจำ stack ได้นะครับแต่ว่า โม้ไงโม้โม้ไปด้วยอะไรไปด้วยมันก็เลยเละเทะไปหมด <laughs> ตะกี้มันโจมตีเท่าไหร่วะเฮ้ยมันโจมตีหมด max ไปแล้วเราปราบมันได้เลยนะเออมา <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองเห็นไหมจำไม่ได้แล้วด้วยอ่ะ <laughs> เรื่องเรื่องนะว่ามันโจมตีหมดแม็กไปแล้วนะครับอัศบหนี <laughs> ฉันมันคือเนสซี่แห่งทะเลดำ <laughs> นี่อ่ะเนสซี่ตัวจริงเลยนะครับแห่งทะเลดำนายกล้าสู้ไหมอ่าอีรัสโมซอรัสนะครับตายอีรัสโมซอรัส ไปแล้วอ่ะอีรัสโมโห ฉันไม่อยากใช้เต่าขนองเลยเพราะเต่าขนองนี่มันเก่งสุดยอดเลยจะบอกให้อ่าโจม ตะกี้มันเหลือไว้หนึ่งเลยนะโจมตีหนึ่งสอง อ่าแล้วก็สามนะครับเหลือไว้สอง ตายซะ <laughs> อยากจะเห็นไม่ตายเต่าขนองไงเรื่องของเรื่องนะครับเลยก็เลยไม่อยากใช้เลยนะครับอืมตัวนี้มีต้องพันสามเนี่ยพลังโจมตีเราจะไหวแล้วเนี่ย ผมว่ามันไม่กล้าโจมตีอ่ะเอาโจมตีสาม อือหืออือหืออือหือ อือหือไม่ได้ใช้ไม่ตายวะทำไงดีวะ <laughs> อย่าไปทำนะครับผมจะบอกอย่าไปทำอย่างผมนะครับ <laughs> อย่าไปทำอย่างผมนะครับผมจะบอกให้ฟังนะครับอ่า เงียบเรียบร้อยมาเลย <laughs> โกรธไหมแค้นไหมมีห้าแล้วใช่ไหมล่ะใส่ไหมกล้าไหมล่ะ ใส่ห้า ผมตายแล้วนะครับอืมแต่ว่าขอเตือนเลยว่าอย่าไปทำเหมือนผมนะครับ <laughs> มาแล้วเต่าขนอง จัดการมัน เต่าแห่งทะเลใต้ อย่าเอามันไว้ ถ้าไม่ตายสูงสุด นี่ขอตั้งลำก่อน หมุน โอ้โหจอร้าวเลยทีเดียว <laughs> เว้ยชอบไม้ตายมันจะจัดเลยอะเรื่องของเรื่องนะครับ คำรามอย่างเท่ <laughs> บุญไปแล้วอะ <laughs> มายกสุดท้ายนะครับ มาเลย ดูเดือดเหมือนกันนะเนี่ยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ เลือดน้อยมาก <laughs> แต่ไม่เป็นไรพลังโจมตีเราเหนือเยอะก็ ก็พอไหวอยู่นะครับแล้วก็เอา ตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้หนักแน่นฝ่าว่ะเอาตัวนี้ดีฝ่า <laughs> ไหนๆจะชนะทั้งทีนะครับเออ ล้มแม่งให้หมดไปเลย <laughs> แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะอืม <laughs> ไม่รู้จะแข่งไปไหนนะ ไม่เผื่อผมแพ้ไงเพราะว่าตัวแรกๆนี่ ตัวแรกๆนี่คือมันแบบ เฮ้ยผมโดนยับผมตายได้ในเนี้ย ตุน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 ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ยมันเปลี่ยนมายับผมก็ตายแล้วว่ะโอ้ โอ้ไม่ได้ดูเจ็ดร้อยฝ่าโอ้ยตายแล้ว เอ้ายังอยู่ว่ะ <laughs> โชคดีจะจัดเลยว่ายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอเค โอ้ตัวนี้มีเลือดสามร้อยเอง โจมตีโจมตีไม่ได้ว่ะเก็บไว้หนึ่งก่อน เฮ้ยลูกนี้โจมตีก็ดีอ่ะมันมีสามแล้วว่ะ มันจะล้มผมแล้วว่ะ โจมตีสาม งับผมตายนะครับอืมแต่มันก็หมดสแต็กไปนะครับ โอ้โหแพ้ทางว่ะ ตายแล้วตายแล้วมีสี่นะครับ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวยังไว <laughs> เปลี่ยนต้องเปลี่ยนตัวยังไวอ่ะโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็เก็บไว้หนึ่งนะครับป้องกันป้องกันไว้หนึ่งเดี๋ยวไม่ใช่เก็บไว้หนึ่งนะครับเอาซิมาเลยโมซาซอเล่นกับฉันอย่างงี้ใช่ไหม มาเลยไหนมีห้าร้อยแต่ฉันมีสามร้อยนะฉันไม่กลัวหรอก <laughs> มาเลยไม่กล้าโจมดิเอออดใจไม่ไหวไม่กล้าโจมนะครับผมก็จะเปลี่ยนตัวต้องเปลี่ยนตัวแน่นอนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนตัวอยู่ไม่ได้นะครับอืมแล้วก็ตัวนี้มันแพ้ทางเรานะครับอืมผมก็จะตุ๊ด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 การคำนวณแล้วทำอย่างนี้นะครับ อ่าป้องกันหนึ่ง เฮ้ยตะกี้โจมตีสามก็ล้มได้แล้วว่ะมันมีหกนะครับ อ่าโจมตีหกเสร็จผมทีนี้ เงียบ ผมตาย ถ้าผมจำไม่ผิดผมแพ้ถ้ำหรือเปล่า <laughs> ไม่ไม่แพ้ถ้ำนี่แพ้ธาตุกระดองนะอันนี้เห็นเห็นชัดเจนหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็ ต้องป้องกันไหมโอ้ยชนะชนะทางชนะทางป้องกันหนึ่งก็พอ <laughs> อ่าแล้วก็เหลือไว้สาม เอาไว้ใช้ไม่ตายไงเรื่องของเรื่อง <laughs> โอเค เออ ไอตัวนี้มันชื่อฮิโนซอรัสนะครับของผมนะเออผมมันชื่ออะไรอะ อ่ากิราคัต กิราคุป <laughs> ป้องกันหนึ่งก็ไม่ประโยชน์แล้วนะครับผมโจมตีเจ็ดเลยตายซะถ้าไม่ตายเดียวกันกับไอ้นี่เลยอ่าอีกแล้ว <laughs> อ่างยุ่มทราย ถ้าไม่ตายเดียวกันเป๊ะ นี่ตระกูลมอซาซอมันต้องอย่างงี้เรียบร้อยวู้ชนะแล้วนะครับ ว้าชนะแล้วแต่ว่าการที่จะได้การ์ดทองนี่มันก็ต้องลุ้นกันนะครับอยู่ที่ดวงนะครับ การ์ดทองเท่านั้นที่เราต้องได้สู้มันจิตใจเราต้องมี <laughs> ปัด ตึ๊ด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 โอ้ยเลยเลยกลุ่มการ์ดทองไปหมดเลยอ่าได้ปาชนะโอ้โห อะไรวะ สองพันเก้าไม่เอาแน่นะครับ แกล้งฉันให้ตายซะยังดีฟ้าทนทรมาน <laughs> ไม่เอาแล้วเลิกเลยว่ะ <laughs> เหงาหง่อยก่อยก่ามากมากเลยนะครับ <laughs> อ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยโชคร้ายเหมือนผมหรือเปล่านะ <laughs> ที่เปิดแพ็คนี้เราได้อย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ฝาก กดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะไปดีฟ่า <laughs> See you again ทุกคนนะครับแฟนด้ายังเล่นอยู่ <laughs>